ทหารน้อยไปแล้ว ไม่ไลฟ์สดก็ลืมลืมเอามาแล้วแต่ว่าบ่ได้เอามาใช้บัดนี้
นี่แล้ว หกใส่ปะใส่เป๋า ครับ
โอ้โฮ พี่โอ สวัสดีท่านทุกคนเลยนะคะ เราขึ้นไลฟ์หลังเพื่อนหรือเปล่าไม่มีคนดูเลย <laughs> กำลังจะขึ้นฮอกำลังจะขึ้น สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังรอเข้าฉากนะคะแม่ๆนะคะ เพราะว่า อ่า จะพูดว่ายังไงดีอะแม่ๆนะคะ คือเราเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะแม่ๆแต่ว่าเราจะถ่ายให้ดูตรงที่หนูเคยนั่งถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าคนยืนเต็มแล้วอะแม่ๆไม่รู้ว่าเราจะเข้าเข้าไปถ่ายได้ไหม ไปยืนรอบอพี่อู๋เขาอยากแบบเขาไปบ่ได้ไหม
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปแล้วเนี่ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะเราเข้าไม่ได้
อืม
สมัครทำไม
ฝากเป็นสเต็ปนะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะแม่ๆอ๊บโอ้โห โอ้โห เฮ้ย
ปูเป้สวัสดีพ่อขวัญหน่อย พ่อขวัญอยากให้ตี
คืออยู่นั่นแหละเอา
คือจะละ
วันอาหารไหมครับ
เอาค่ะให้เมียเลย
วันอาหารไหมครับ
เอาถึงไป ก่อนอาหารจะได้ที่เสิร์ฟต่อ
เอาไว้ไว้น้ำไปเคนไหมโชว์เอาไว้น้ำไปเคน วันละใส่กระเป๋าไว้แน่อ้วน
เป็นทางกระเพาะไหม
ถึงจังกระเป๋า ถึงใจกระเป๋าอยู่ อ้วน อ้วน ประกันมาหาเปลี่ยนชุดไว้ เดี๋ยวก็ข้อขาด อ๋ออ๋อเอาซะ ค่ะแม่ครับไปดูข้างในนะคะแม่แม่อ่า สวัสดีแม่ทุกท่านทุกคนนะคะแม่แม่นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง รอเปิดงานนะคะแม่แม่นะคะ โอ้ยเด็กๆทหารน้อยเต็มเลย เขาบอกให้เขาไปแม่มึงหันเขาเขาไปแล้วเขาไล่ออกมา
ในลำดับ
ก็เลยบ่กล้า
เราเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะนี่คือเหล่าบรรดาช้างน้อยน่ารักแสนรู้ของจังหวัดสุรินทร์ที่มีความพร้อมและมีความเข้มแข็งอย่างยิ่งที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
ของข่อยยังมือของพี่โน่งอีกเครื่องหนึ่งมือตึ๊บเลย
และร่วมต้อนรับท่านประธาน ในพิธีค่ะ
เปิดแก้วไปเห็นคนขี่
อืม ข่อยก็เลยต้องไล่เทละเครื่องก่อนเอาเทละเครื่องไล่ แม่พูดคุยคอมเมนต์ได้นะคะแม่แม่นะคะ
วันนี้วันสุดท้ายเหรอพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันสุดท้าย
เพราะว่าหนูจะอัปเดตทีละช่องเนาะนะคะแม่แม่
วันนี้แสดงจริงวันแรกแล้วก็พรุ่งนี้
ถ้ามีคนดูเยอะหนูก็จะไม่ลงแต่ถ้าคนดูน้อยหนูก็จะลง
พ่อดูคน
แม่แม่ <chuckles>
ประจำทั้งสองฝั่งเลย อันนี้กำลังจะเปิดงาน
เพราะหนูจะไปอ่าไลฟ์ทางตอตอนะคะแม่แม่นะคะเพราะว่าอันโทรศัพท์หนูมันก็จั่งซี้แหละแม่สลับไปสลับมานะคะ
คนหลายร้อยพันเลยนะคะ พันพันพันเลยนะคะ อู้คนดู
โอ
กำลังจะเปิดงาน
้
ณบรรยากาศแห่งความเรืองงามในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานในพิธี นายโสพลสารัม
เนี่ยแม่แม่นี่แหละช้างศึกนะคะ
รองนายกรัฐมนตรี
เด็กเชือกหล่อๆแม่แม่เอ้ยนะ
เชิญทุกท่านนะคะได้เป็นเกียรติค่ะต้อนรับท่านโสพลสารัม รองนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีค่ะซึ่งได้ ท่านได้เดินทางลงสู่
มืดล่ะกล่องเป็นหยังคือมืดล่ะปะเนี่ย
สนามแสดงช้างเพื่อประกอบพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารนะคะแล้วก็ในส่วนผู้
ตอนนี้กำลังจะเปิดงาน
ที่ มีความสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ช้างสุรินทร์นะคะหลายท่านเลยทีเดียวนะคะเราจะหาโอกาสในการที่จะได้แนะนำให้ทุกท่านได้
เด็กๆแบบอืม ทหารน้อยนะคะ
รับทราบลำดับต่อไปค่ะและในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและกล่าวเปิดการแสดงช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน
แม่ปุ๋ยสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะแม่โอ้ไม่เจอกันนานเลยนะคะแม่เป็นยังไงบ้างคะแม่
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านจำเริญแก้วเพชร รักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทน ของพรรคไทยไทยทุกท่านครับ
นี่ยายแป้งนี่เท่าล่ะ ร้านเจ้าอยากกินน้ำ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
คืนฟีดนะของข่อย
พี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวสุรินทร์ และจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องที่มาจาก ต่างประเทศที่เคารพทุกท่านครับ
เนี่ยแม่แม่พ่อหนุ่มเสกอยู่ตรงนี้ค่ะ
วันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากพระท่าน
เฮ้ยพ่อหนุ่มเสก หล่อมากนะ
นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ให้มาทำภารกิจ
กำลังจะเดินเข้าฉากนะคะแม่แม่นะคะ
แทนท่านก็คือการได้เป็นตัวแทน รัฐบาล มาเปิดงาน แสดงช้าง ประจำปีของ
เออให้นั่งนะแม่เด้อเออนั่งและละจะไรอันจะไรคนนี้เด้อบัดนี้ไปนั่งเด้อ <laughs> โอ้พี่อม
จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นับถือว่าเป็น จังหวัดที่เก่าแก่ มีความเป็นมาอย่างยาวนาน บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์
สวัสดีค่ะ
ที่เรียกกันว่าชาวกุย
นะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่แม่นะคะ
หรือชาวกวยในนามเชียงตุงกับพวก ซึ่งมีความชำนาญในการจับช้าง
เอาอีกเครื่องหนึ่งเลย
และใช้ภูมิปัญญาวิชาศาสตร์ จับช้าง แต่ออกจากกรุงศรีอยุธยา น้อมเกล้าถวาย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมกลางคืนให้กับสมเด็จพระศรีสุริยะอมรินทร์ จนได้รับโปรดเกล้าเป็นพระยาสุรินทร์ ภักดีนรงค์จางวาง ปกครองที่เมืองสุรินทร์ และเมืองสุรินทร์ก็ได้ เรียกตามชื่อของเจ้าเมืองดังกล่าว จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ คนทั่วไปของชาวไทย และชาวต่างประเทศ รู้กันดีว่าสุรินทร์เมืองช้าง กิตติศัพท์ชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ ความน่ารัก ความแสนรู้ของช้างจังหวัดสุรินทร์ เป็นกิตติศัพท์ชื่อเสียง ที่ มี ต่อสาธารณชนไปทั่วประเทศหรือทั่วโลก มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คณะรัฐมนตรี มีมติ การจัดการแสดงช้างเพื่อเป็นงานประจำปี
รอบุญรอ
ของจังหวัดสุรินทร์ และได้จัดการแสดงขึ้น ในปีนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ระหว่างคนกับช้าง มาเป็นเวลาอันยาวนาน เป็นเวลาถึง หกสิบห้า ปี นับแต่นี้ ท่านจะได้สัมผัสชีวิต วิถีชีวิต ของชาวสุรินทร์ ที่ มี ช้างทุกๆตัวมารวมกัน รวมทั้งชม ความน่ารักของช้างผ่านการแสดง สวยงามตระการตา ตื่นตาตื่นใจกับช้างหนึ่งร้อย
หนาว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 
สี่ห้าสิบเชือก โดยผ่านการถ่ายทอด การแสดงช้างที่จะนำไปสู่ทุกท่านได้รับชม แต่ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางจังหวัด โดยเฉพาะท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดและ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตลอดจน ผู้ร่วมงานทุกท่านและพี่น้องชาวสุรินทร์ ได้แสดง ถึงความถึงความสามัคคี ที่ร่วมกันจัดงานนี้ เป็นที่ประจักษ์อย่างที่กล่าวเรียนแล้วว่า ปรากฏในสายตาของ คนทั้งประเทศและคนทั่วโลก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแสดง งานประจำปีงานแสดงช้างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านโสพลตาดำรองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะที่ท่านได้กรุณากล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการและในโอกาสนี้ค่ะ
เฮ้ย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 
ท่านประธานจะรับธงชาติจากทหารโบราณธงชาติไทยของเราธงไตรรงค์ผืนนี้ค่ะสามสีที่แสดงถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะและขอเชิญชวนทุกท่านค่ะได้โบกธงไปพร้อมๆกับท่านประธานในพิธีด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, an official service military uniform now present the Thai national flag to the chairman, who will flag on the platform marking the official opening of this event. So
พอเสกกำลังจะออกแล้วแม่แม่
may
คนคนลุกเลยแม่แม่วันจริงอะ ออกแล้ว อุ้ยไหนกล้องหนูกูไหน ถ่ายไม่ทัน
Ladies and gentlemen, Major General Nancy Im, the Deputy Commander of the Second Army Region, will now enter the stadium riding an elephant carrying the Thai national flag.
ในขณะนี้นะคะท่าน พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านได้นั่งช้างโบกธงชาติไทยสวมเครื่องแบบทหารไทยอย่างสง่างามและภาคภูมิ
นั่นไงนั่นไงก้มหัวอยู่
แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชาวไทยทั่วทั้งประเทศค่ะที่พร้อมจะสละชีพเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพลตรีณัฐศรีอินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, one more round of applause for Major General Nancy Im, the Deputy Commander of the Second Army Region.
ในขณะนี้นะคะท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะจะได้นำน้องๆทหารช้างเพิ่งผ่านการเกณฑ์ใหม่ๆเป็นทหารใหม่ค่ะรับเข้ากองประจำการที่กองทัพ
เข้ากองประจำการกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
มาครบเลยนะคะ
มาครบเหล่าทัพเลยนะฮะ
ไปแล้วค่ะพร้อมกับกองพยาบาลด้วยนะคะ
ทหารพยาบาลครับเสนา
ไปก่อนเดินเลาะๆ
อ่า
รักษ์
ไป
มีกองเกียรติกายนะคะเสบียงที่พร้อมเลย
ฮะ เดินเลาะๆไป
นี่ครับ
ตอนนี้กำลังเดินเดินลาดตระเวนไป รอบๆสนามแสดงช้างค่ะตรวจดูความเรียบร้อย
ของงานนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความยิ่งใหญ่ของกองทัพไทยและทหารช้างของไทยด้วยนะคะ
กองทัพไทยกองทัพของประชาชนนะครับที่มาดูแลความสงบเรียบร้อย และก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วย
และขณะนี้นะคะที่อัศจรรย์ทางด้านทิศตะวันตกนั้นก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่น้องประชาชนชาวไทย
รีวิวไม่เร็ว
โอ้ผืนใหญ่เลย
และชาวต่างประเทศค่ะที่ได้กรุณาที่ธงชาติไทย
เฮ้ยอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
ผืนใหญ่แสดงเห็นความเป็นปึกแผ่นที่มั่นคงแข็งแรงของผืนแผ่นดินไทยที่อยู่ณอัฒจันทร์ทางฝั่งทิศตะวันตกค่ะ
ครับคือความเข้มแข็งและความรักความสามัคคีของคนไทยเราไม่ว่าจะอยู่ชาติไหนนะครับ
โอบธงชาติไทยไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาโบกธงชาติหน่อยเร็วโบกกันหน่อยครับนี่
ภาพทุกภาพนะคะจะสื่อแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นนะคะว่าคนสุรินทร์ช้างสุรินทร์รักผืนแผ่นดินไทยค่ะและวันนี้เรามีการถ่ายทอดสดไปยังเพจของกรมประชาสัมพันธ์และลูกข่ายทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกเลยนะคะ
ครับชมกันพร้อมกันทั่วโลกพร้อมกันกับ ที อาร์ สุรินทร์แล้วก็กรมประชาสัมพันธ์ครับท่าน
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะที่ท่านได้กรุณานะคะแสดงเห็นถึงความยิ่งใหญ่ความเข้มแข็งของทหารไทย
ไปได้ยัง ไปเรียนเหรอ
และช้างไทยนะคะแล้วก็ได้รับ
ไม่อยากดูเขาแสดง
ช้างกองช้างนะคะเข้าเป็นทหารไทยนะคะในโอกาสนี้ค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีค่ะท่านโสภณ
เก้าโมงยี่สิบเอ็ด
จารัมรองนายกรัฐมนตรี พร้อมกันนั้นนะคะเราก็
เฮเว่นตาแดงทั้งวัน
หัวหน้าส่วนราชการค่ะนำโดยท่านจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มาพร้อมกับท่านชมัยพรแหวนเพชรรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการ
ไปเลยไหม
ถ่ายเออลืมถ่าย
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
แต่อยากดูเฮ
ให้ถ่ายรูปกับเฮ
ท่านวีรชัย
เว่น
เว่น
ประเสริฐโส ท่านปลัดจังหวัดนะคะที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่มาร่วมสร้าง
หัน หันไปทางไหนเนี่ย
ความมั่นคงนะคะเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของชาวสุรินทร์และช้างสุรินทร์นะคะซึ่ง
ไปตามช้าง
ก็คือท่าน พรชัยมุ่งเจริญพรนะคะและรวมไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่าน
แม่แม่พูดคุยคอมเมนต์ได้เลยนะคะแม่แม่นะคะ
นายก ธนา มุ่งเจริญพรนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะหลายๆท่านเลยนะคะ
และนอกจากนั้น
หัวหน้าส่วนราชการ
ก็ยังมีในส่วนของนางงามที่เราประกวด มีธิดาผ้าไหม ที่ผ้าไหมแล้วก็ความสวยงามเราก็ยังอยู่ในสำนักงานการเล่นกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ต้องค่ะสำหรับงานกิจกรรมงานช้างประจำปีนี้พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ดูดูดูเด็กๆทหารเด็กๆพยาบาลนะแม่
นั้นกิจกรรมต่อเนื่องยาวนานนะคะ
เห็นรู้มาก อุ้ยผมหน้าม้า
ซึ่งใน
<coughs>
ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการเริ่มต้นนะคะสำหรับกิจกรรมตั้งแต่วันที่
ไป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 เดินไป ถ่ายพยาบาล
สิบห้า พฤศจิกายนนะคะเรามีกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกวันณเวทีกลางนะคะมีการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะแล้วก็รวมไปถึงประกวดธิดาช้างด้วยนะคะ
แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับบนเวทีของ พระสถิตในดวงใจ ไทยทั้งชาตินะครับก็คืองานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในปีนี้
ค่ะ ก็คิดว่าคงจะเป็นส่วนที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสนะคะเข้าสู่ การเที่ยวเมืองสุรินทร์เมืองช้างนะคะอย่างยิ่งใหญ่สัมผัสความประทับใจที่หลากหลายมิติของสุรินทร์เราที่พร้อมนำเสนอให้กับทุกๆท่านในโอกาสนี้ด้วยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าสาวงามทั้งห้าสาวงามด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะเชิญเข้าประจำตำแหน่งได้เลยนะคะ
ของเราดูได้อยู่ดิ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านก็จะได้สัมผัสความตื่นตาตื่นใจและความสามารถของช้าง
ถูกอยู่กระสัง
สุรินทร์นะคะ สำหรับการแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้
โอ้ย โอ้ย กระเป๋ากระเปิดบ่ออกไป
เรา ได้ จัดขึ้นภายใต้ หัวข้อที่ว่ามหัศจรรย์งานช้างแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจ ไทยนิรันดร์ณสนามแสดงช้างแห่งนี้ ในส่วนขององค์การแสดงนั้นจะขออนุญาตนำเรียนเป็นเบื้องต้นเพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบการชมอย่างได้อรรถรสนะคะในองค์แรกชื่อองค์ว่าตาเมือนสถิตล่าปราสาทแห่งสุรินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, the today events will name um, under the name in everlasting remembrance of Her Majesty the Queen Mother, the Amazing Surin Elephant, which is the sixty-fifth anniversary, uh, sorry, sixty-fifth anniversary of Surin Elephant Roundup.
อืม
รีเซ็ต สัญญาณใหม่ก่อน
We are going. We're going to start with Act One. Uh, the Act One is under the name Ta Muen, the Sanctuary of Surin's Ancient.
สำหรับองค์ที่สองนั้นนะคะชื่อองค์ว่าจำหลักแผ่นดินวิถีกุยกับช้างค่ะ
Ladies and gentlemen, the second act is under the name Carved in the Land, the way of Gui people and their elephants.
องค์ที่สามค่ะ ยิ่งใหญ่ รอยทางรอยกตัญญูตา พระยาสุรินทร์ภักดีกิตรงค์ลาวา ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ องค์นี้จะได้เห็นช้างมากทีเดียว เปรียบเสมือนทะเลช้างค่ะ
โอ้หนาว เฮ้ย หนาวแฮง <laughs> ล่ม
Gentlemen, the third act is the Great Legacy honoring Phraya Surin Phakdi Elephant Expedition, or the nickname of this act is the Sea of Elephants.
แล้วล่มแล้ว
องค์ที่สี่ความน่ารักฉลาดเฉลียวของเพื่อนตัวใหญ่ ชมได้นะคะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ
Yes, the fourth act is under the name Adorable and Intelligent Giants.
สำหรับองค์ที่ห้านะคะ ปราบไพรีละแวกหอกข้ามแคร่ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ต้องชมใช่ไหมคะคุณประยุทธ์
สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะแม่พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เล
The fifth act is
ยนะคะ
called Conquering the Whole of Lawang, the Enemy Close at Hand.
อะไรผูกขึ้นไลฟ์แล้วลงใหม่เหรอ
องค์ที่หกพระบารมีประจักษ์ล่ายุทธหัตถีค่ะ
And the sixth act is Royal Glory Unveiled in the Elephant Battle.
และองค์ที่เจ็ดซึ่งเป็นองค์สุดท้ายนั้น จะเป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับการแสดงชุดนี้เป็นบทสรุปที่น่าประทับใจ สดุดีพระบารมี สดุดีช้างไทยค่ะ
Ladies and gentlemen, the final act today, Act seven, is called Hailing Royal Majesty, honoring the Thailand's elephant.
และนับเวลาต่อจากนี้ไปดวงใจทุกดวงดวงตาทุกดวงพร้อมกัน ชม มหัศจรรย์งานช้างแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจไทยนิรันดร์ได้ณบัดนี้ขอเชิญชมครับ
มือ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 ก้อนมือพี่ก็ถูกไล่ออกมาเขาไปเขาไป อืมสแตนล้นเลยแม่แม่ปีนี้งานช้างยิ่งใหญ่มากนะคะเพราะว่าสแตนไม่ได้ยินว่าบัตรเต็มนะคะแม่แม่นะคะบัตรบนอัศจรรย์บัตรออนอ่าบนสแตมไอ้บนสแตมบนนะ <laughs> บนสแตนนะคะเต็มนะคะแม่แม่นะคะ
สวดบูชาอันเข้มขลัง ที่ดังก้องกังวานอยู่นี้ คือกระแสเสียงแห่งการขอพรจากองค์พระศิวะ
สวัสดีแม่ทุกท่านทุกคนนะคะ
มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่
พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้ก็
ท่ามกลางความศักดิ์สิทธิ์
นางรำโอ้นางรำคืองามแท้บัดนี้
ย้อนลึกลับ ในอดีตกาล เหนือแดนดินถิ่นนี้ บนสันเขาพนมดงรัก ท่ามกลางแมกไม้พงไพรอันลึกเร้น
เขามายืนบังกล้องเราอะแม่
มีเทวสถาน
เมื่อไรจะถ่ายให้แม่ได้เห็นเนี่ย
อันตั้งตระหง่าน เหมือนเครื่องเตือนใจว่าที่นี่เคยเป็นจุดเชื่อมของอารยธรรมขอมแต่ครั้งโบราณกาล ฝีมือช่างแกะสลักหินทราย
พี่คะออกให้หน่อยนะ <laughs>
บรรณาลัยและศิวลึง ที่ตั้งอยู่กลางตัวปราสาท คือร่องรอยของพิธีกรรมฮินดู ที่เคยยิ่งใหญ่เรืองรอง มาอย่างยาวนาน
เดี๋ยวจะออกไปแล้วบ่ นะเขาจะออกไปแล้วเจ๊
กลุ่มปราสาทตาเมือน หนึ่งในรอยอดีตแห่งอาณาจักรขอมโบราณ
โอ้สั่งอาบังไหม
ที่เคยปรากฏอำนาจอยู่ในดินแดนแห่งนี้
สั่งอาบัง
ก็ไปด้วย
อาบังนี่
ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโตด และปราสาทตาเมือนธม
แม่มองเห็นกันไหมเนาะนะคะ
สวัสดีครับ มาเดิมมาเดิม
นักประวัติศาสตร์บางท่านคาดว่า ในการก่อสร้างเทวสถานขนาดใหญ่ ของอาณาจักรแห่งนี้ มีช้างหลายพันตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งในงานชักลากและขนส่ง เปิดมิติอันเรืองงาม ว่าเบื้องหลังปราสาทที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ แรงกายแรงใจของมนุษย์ ควบคู่กับสัตว์อันทรงพลัง ส่องสะท้อนภาพความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างคนช้างและแรงศรัทธา
ไม่ได้ แต่ว่าบ่รู้จักเพิ่นดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นเขาว่า แต่ว่ายังไม่รู้จักแกแบบจริงๆจังๆแต่ว่าเคยคุยกัน <laughs> เคยคุยกันในไลฟ์
ปราสาทตามูลสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ฟ้าเป็นสีบอก
ในพุทธศตวรรษที่
แม่นบอก
สิบแปด
ฟ้าเป็นสีสิ
ยุคศิลปะบายน เพื่อเป็นธรรมศาลา หรือที่พักคนเดินทาง ปราสาทหลังนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีทางเดินเชื่อมถึงกัน มีมุกยื่นยาวออกมา มีหน้าต่างสี่บาน หากแต่เป็นที่น่าเสียดาย
พี่คะออกกับหนูหน่อยค่ะ
ที่หน้าบันนั้นพังไปหมดแล้ว
หน้าสวย หน้าแม่ แต่ว่าไม่ค่อยสูงมาเนาะ ง่ายมาก
ปราสาทตาหมื่นโกฏสันนิษฐานว่าสร้างยุคเดียวกับปราสาทตา
โอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ทางแอปแดงนะคะ
ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เพราะว่าหนูจะไปขึ้นทางต่อตอแล้วนะคะแม่แม่นะคะ
เพื่อเป็น อโรคยาศาล
ขออนุญาตลงไลฟ์เด้
ก่อด้วยศิลาแดงและหินทราย
อนะคะแม่แม่
ประกอบด้วยปรางประธานสี่